พอมาดูในหมวดเกษตรนะครับจะพบว่าอเมริกาเองเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของ กลุ่มลูกค้าเลยนะครับ โดยเฉพาะสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรหรือผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปนะครับ อเมริกาเป็นลูกค้าเบอร์หนึ่งเราของโลกเลยนะคือถือครองอยู่ สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ของ ยอดการส่งออกของเรานะครับ อเมริกาถือว่าซื้อเยอะสุดนะครับ แล้วก็เป็นอันดับสามของสินค้าเกษตรนะครับ ถือครองตัวเลขอยู่ หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสินค้าเกษตรของเราเนี่ยยังเป็นที่ต้องการของคนอเมริกันอยู่นะครับ นั้นตรงนี้น่ะจะเป็นข้อได้เปรียบที่เราสามารถใช้เจรจากับ ผู้แทนการค้าของอเมริกาได้ว่าทำยังไงที่จะให้คนอเมริกันได้กินอาหารที่ไม่แพงนะครับจากประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เขาชอบอยู่แล้วแหละต้องบอกอย่างนี้เขาชอบอยู่แล้ว นั้นมันไม่ยากในการที่จะเจรจาครับ วันนี้เนี่ยเราเพียงแค่เรากังวลนะครับในเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่ง มูลค่ามันสูงกว่าไงมันเยอะมากครับเป็นล้านล้านนะครับ อันนี้มันแค่หลักไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เยอะมากนะครับ มันทำให้ตัวรัฐบาลค่อนข้างกังวลนะครับ แต่เกษตรเองถือว่าเย็นใจได้ครับ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล เขาเองซื้ออาหารเราเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เขาชอบอะเป็นอาหารที่ถูกปากของเขานะครับ